ด้วยเหตุนี้การที่เราไปหลงชีวิตเนี่ยอย่างบางคนเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ปล่อยไอ้พฤติกรรมให้เป็นไปตามยถากรรมตามสิ่งกระทบสิ่งเรา ในที่สุดมันหลงเวียนตายเวียนเกิดไม่รู้จบ อย่างที่ผมไม่ฝึกนะพอเห็นตัวเองโอ้โหมัน น้ำตาหยดนะก็เพราะอย่างนี้แหละครับ โอ้โหทำไมมันโง่อย่างนี้คืออวิชชา <laughs> ไม่รู้จริงมันหาทางออกไม่ได้เหมือนเราหลงป่าในชีวิตจริงเราก็เคยหลงป่านะอดข้าวอดน้ำเป็นวันนะ ในชีวิตผมเนี่ย นะเคยหลงป่าสมัยหนุ่มๆโอ้ยอดข้าวอดน้ำนี่แค่หลงป่านะเทวดาเขาแกล้ง มันเป็นเรื่องที่แปลกนะ ไอ้ทางที่เราเดินเราชำนาญมากเลยเนี่ยใช่เลยตรงเนี้ย มันต้องไปเส้นเนี่ยแต่ปรากฏว่าพอไปถึงปั๊บมันเป็นป่า เอ๊ะเราก็ว่ามันมาตรงนี้นะแต่มันเป็นป่าไปหมดเลย มันไม่มีทางต่อไป เดินจนถึงเกือบมืดนะเขาเปิดทางให้เราเมื่อกี้เราก็มาตรงนี้แต่ทำไมตอนนี้มันเป็นทางทะลุโล่งเลย นั่นแหละเขาบังให้เราหลงเขาแกล้งเรา โอ้อดข้าวอดน้ำเราก็เคยหลงป่าแล้วยิ่งหลงชีวิตมันยิ่งยาวกว่านั้นนะด้วยเหตุเนี้ย ความหลงก็คือจิตที่มีอวิชชาไม่รู้จริง มันจึงหลง นี่คือปัญหาแต่นี้ถามว่าจิตคืออะไรจิตก็คือพลังงาน นะเป็นนามธรรมเนี่ยหรือใจบางทีเขาเรียกใจบางทีเขาเรียกจิตใจมันเป็นนามธรรมมันเป็นพลังงานแน่นอนเลย แต่พลังงานตัวนี้พิเศษอย่างก็คือว่าวิทยาศาสตร์มันยังเข้าไม่ถึง วิทยาศาสตร์เข้าไม่ถึงเพราะมันละเอียดสุดๆและเคลื่อนที่สุดเร็วที่สุดเลย เคลื่อนที่เร็วมากๆเลย ไอ้ความถี่คลื่นเนี่ยอย่างนี้เดี๋ยวนี้เราไอ้คลื่นต่างๆเรามาใช้ได้หมดละพลังงานอื่นๆเนี่ยเรามาใช้ได้หมด ไมโครเวฟเราก็มาใช้ ในเตาอบใช่ไหม <laughs> พอส่องลงไปไอ้พลังงานตัวนี้ไป เสียดสีกับโมเลกุลของน้ำมันก็เกิดความร้อน เร็ว เนี่ยพลังงานที่วิทยาศาสตร์จับได้เดี๋ยวนี้มาใช้หมดอะยกเว้นไอ้พลังงานจิตเนี่ยวิทยาศาสตร์จึงจับไม่ได้มันจึงเอามาใช้ไม่ได้ แต่รัสเซียก็เริ่มสนใจมานานแล้วเขาก็พลังงานจิตมาใช้ก็ใช้ได้ อย่างยกตัวอย่างเช่น คนจีนนี่คนจีนอย่าลืมว่าไม่ใช่ธรรมดานะครับ เขาเป็นชาติที่เก่าแก่มากแล้วเขาก็สนใจเรื่องพลังงานจิตเขาก็เอาพลังงานจิตมาใช้ได้ อย่างผมยกตัวอย่างเช่น เวลาเขาจับชีพจรเนี่ยเขาใช้นิ้วสองนิ้วเนี่ยจับแตะตรงเนี้ย เขาจะบอก ไปตรวจหมอปัจจุบันนะคุณเป็นโรคนั้น เอาพอเรามาตรวจไอ้หมอปัจจุบันมันเป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆ แต่เขาใช้พลังงานจิตเนี่ยจับด้วยชีพจรเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเป็นโรคนั้นโรคนี้ แล้วพอตรวจก็จริงๆก็เป็น คนที่ตรวจบอกว่าเนี่ยเป็นเบาหวานนะไปตรวจเป็นจริงๆอ่ะ ไอ้อย่างนี้วิทยาศาสตร์เข้าไม่ถึงแต่มันใช้พลังงานจิต เนี่ย ถึงบอกว่าวิทยาศาสตร์มันตามไม่ทัน มันตามไอ้จิตของเราไม่ทัน หรือบางทีอย่างในต่างประเทศเขาสแกนโรคคนจีนเนี่ยนะในอเมริกาเลยนะ เขาเอาคนไข้มานอนหงายแล้วเขาเอามือเนี่ยอยู่เหนือคนไข้นะไม่ถูกคนไข้ ค่อยๆสแกนจากศีรษะลงไปทางปลายเท้า เขาบอกเป็นโรค โรคนั้นเลยเขาจะบอกชื่อเสร็จไปตรวจเป็นจริงๆครับ ก็เดี๋ยวนี้เวลาเราสแกนโรคเราต้องเข้าเครื่องมือใช่ไหมมีพลังงานใช่ไหมเครื่องมือนั้นต้องมีพลังงานส่องไปกระทบปั๊บมันก็จะออกมันก็ไม่ต่างอะไรไปกับไอ้ดาวเทียมที่มันส่องเห็นไอ้บ่อน้ำมันเห็นไอ้เหมืองทองคำเห็นอะไรเหมือนกันเลย คือมันต้องใช้พลังงานส่องไปตกกระทบแล้วสะท้อนขึ้นมาแล้วก็วัดได้ นั่นมันเป็นอย่างนั้น แต่คนจีนเขาฝึกจิตเขาทำแล้วเขาบอกเป็นโรคนั้นโรคนี้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ครับ และที่ร้ายก็ไปยิ่งกว่านั้นก็คือว่า เขาเอากระดาษที่เราพิมพ์หนังสือเนี่ยแผ่นเดียว ตีกรอบไม้ให้ฝรั่งลงไปเหยียบ มันก็ทะลุทุกลายเพราะมันรับน้ำหนักไม่ไหว แต่ซินแสคนจีนเนี่ยเขาแสดงฝรั่งดูที่อเมริกานะ พอเขาทำจิตนิ่งปั๊บเขาไปเหยียบทั้งสองเท้าเลย ไม่ทะลุอย่างนี้วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องจิตเนี่ยมันเรื่อง ละเอียดลึกซึ้งมันเป็นเหตุเป็นผลแต่วิทยาศาสตร์เข้าไม่ถึงมันอยู่ตรงนั้นครับ มันเป็นเหตุเป็นผล อย่างที่ผมไปบรรยายที่กรุงเทพมาสักหลายปีมาแล้วเนี่ยแกเอาหลอดนี่หลอดยาวๆเนี่ย มาจับกับมือแค่นี้เองไม่ต้องไปเสียบไฟสาย ไฟนะ มันสว่างโล่กันหมดเลย อย่างนี้วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ออก ไม่รู้จะอธิบายยังไง แค่มือเปล่าๆเนี่ยมาจับหลอดแล้วมันสว่างเหมือนอย่างนี้เหมือนอย่างนี้ เนี่ยผมบอกไอ้พวกนี้ มันเป็นเหตุเป็นผลความจริงมันปรากฏแต่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันเข้าไม่ถึง จิตก็เป็นอย่างนั้นนะวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเข้าไม่ถึงแต่ที่แน่ๆคือเป็นพลังงานเพราะมันทำงานได้ จิตเนี่ยเป็นพลังงานมันทำงานได้นะครับ ทำงานอย่างไรก็คือทำงาน ในฐานะผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ รับสิ่งกระทบก็ปรุงเป็นอารมณ์ทุกคนที่ยังไม่ตายมีอารมณ์ทุกคนจริงไหมครับ อารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีเห็นไหมหรืออารมณ์เฉยๆก็เป็นอารมณ์ เนี่ยอันที่หนึ่งรับสิ่งกระทบเข้าทางหูเสียงเข้าทางหู หมาเห่าบ่อยๆรำคาญไปทะเลาะกับหมา อารมณ์ไม่ดีใช่ไหมครับ กลางคืนนอนไม่หลับมันไปแบกเสียงหมาเห่าหมาข้างบ้านมาเลี้ยงไว้เยอะ เห่าไม่เห่ามากลางคืนก็เลยไป โทสะกับหมาไปทะเลาะกับหมาทะเลาะบ่อยๆเดี๋ยวก็เกิดเป็นหมา นะครับเพราะมันหลง เนี่ยรับสิ่งกระทบก็ปรุงเป็นอารมณ์อันที่สองจิตสั่งสมองให้คิด สั่งปากให้พูดสั่งมือไม้ทำนู่นทำนี่จิตเป็นตัวสั่งถ้าจิตไม่สั่งมันทำไม่ได้คนนอนหลับมันก็แสไฟเราไม่เปิดเขามันทำไม่ได้ทำงานไม่ได้ คนตายไปแล้วยิ่งลายใหญ่จิตมันหลุดออกไปจากร่างแล้ว คนไปกลัวผีคนไม่รู้จริง มันออกไปจากร่างแล้วคุณไปทำอะไรมันก็ไม่เลสปอนนะ แล้วทำไมเราไปกลัวมัน บางทียังไงวะ คนตายนะ สั่งไว้เลยนี่ถ้าจะเอาไปนั่นนะเอาเข้าโลงศพทีนี้ก็มีโลงเย็นนะติดแอร์ มันได้ไม่ร้อน ถูกหลงอีกก็หลงอีก ขนาดคนตายไปแล้วมันยังไม่รู้สึกเลยไปเข้าไอ้โลงติดแอร์จะไปรู้สึกอะไร เสียเงินเปล่าถูกหลอกเปล่าใช่ไหม นั่นแหละคนไม่รู้ บางคนนะ จัดงานศพนะไปเคาะหัวโลงเอามากินข้าว ไปดูว่ามันไม่เห็นยุบสักที มันกินไม่ได้แค่ตอนที่มันยังเป็นๆมันกินได้ เนี่ยคนไม่รู้จริงมันจะเป็นอย่างนี้ก็ถูกหลอกไปเรื่อยๆนี่เขาเรียกคนหลง หลงก็คืออวิชชาคือไม่รู้จริง ใช่ไหมครับ อย่างโลงศพมันเป็นโลงร้อนโลงเย็นมันไม่เลสปอนไม่รู้สึกหรอกครับอย่าว่าแต่โลงศพเลยขนาดคนที่ยังไม่ตายนะแต่เขาเข้าไอ้เขาเรียกอัปปนาได้นะหรือเข้านิโรธสมาบัติได้นะ เอาไปอยู่ในที่ร้อนสุดๆเขายังไม่รู้สึกเลยครับเอาไปอยู่บนก้อนน้ำแข็งเขาก็ไม่รู้สึก ยังไม่ตายนะครับแต่เข้าสมาบัติให้ได้ เพราะจิตมันไม่รับกระทบแล้วอารมณ์มันไม่เกิดแล้ว นี่แหละครับเป็นเรื่องจริง นะผมจึงบอกว่าเพราะผมก็เคยผ่านสภาวะนี้ โอ้โหขนาดเอาปืนใหญ่มายิงมันยังไม่รู้สึกเลย พอเราเข้าลึกมากเลย มีพระองค์หนึ่งอยู่ทางเหนือเนี่ย เป็นมาลาเรียเป็นไข้ป่า วันนั้นผมมีโอกาสมีว่างก่อนจะขึ้นเครื่องบิน จากเชียงรายกลับมาก็ว่างก็แวะเข้าไปหาคุยไม่รู้จักนะเห็นมันมีเจดีย์อยู่บนยอดเขาว่าคนจะสร้างเจดีย์บนป่าเนี่ยต้องมีบารมีไม่งั้นตำรวจจับ ผมก็เข้าไปคุยกับท่านคุยไม่มีเรื่องคุยธรรมะเรื่องเดียว ในที่สุด ผมก็ถามท่านเรื่องหนึ่งที่ถามก็คือว่าหลวงปู่ครับ เขาก็เรียกหลวงปู่หลวงปู่ผมไม่รู้ชื่ออะไรนะ หลวงปู่ครับเคยเป็นไข้ป่าไหมโอ้เป็นทั้ง 3-4 ครั้งแล้ว แล้วหลวงปู่กินยาอะไรมันถึงหายเราก็อยากจะรู้ใช่ไหม ท่านบอกธรรมโอสถ บอกขอขยายความนะครับท่านบอกเข้านิโรธสมาบัติ3 วัน ออกมาหายเป็นปลิดทิ้งเลยไข้มาลาเรียไม่มีเลย แต่ตอนที่มันเป็นตอนที่ไข้มันกำเริบมันแทบจะเอาชีวิตไม่รอดท่านก็หนีเข้าไปเลยเข้านิโรธสมาบัติเพราะพระป่านี่ท่านชำนาญ พอเข้าปั๊บเนี่ยออกซิเจนไม่เข้าร่างกายร่างกายนี้ถ้าเราขาดออกซิเจนนะ ตายใช่ไหม ทางหมอก็ว่าตาย ตอนนี้การเข้านิโรธสมาบัติมันใช้